สวัสดีครับท่านผู้ชมผู้ติดตามทุกท่านนะครับ วันนี้มาแนะนำเว็บไซต์ครับ ชื่อ armex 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 ltc นะครับ ก็คลิกเข้ามานะครับ ลิงก์อยู่ใต้คลิปนะครับ ก็เป็นหน้าต่างแรกนะครับ เขาจะมีล็อกการิทึมนะครับ อยู่ สาม หัวด้วยกันนะครับ มีตัวนี้ครับ อ่านอะไรอะไซโปอ่ะ แล้วก็อันนี้ก็จะเป็นพวกขุดบิตคอย เอส เอช เอ สองห้าหก อันนี้ก็จะเป็น E E hash ขุด Ethereum นะครับ วิธีลงสมัครนะครับ ก็ไปที่ Register นะครับอ๋อก่อนอื่นนะครับ ถ้าเปิดในในมือถือนะครับ ต้องไปสามขีดด้านบนนะครับ ด้านบนขวามือนะครับ ก็เลือกเว็บไซต์เวอร์ชันเดสก์ท็อปนะครับ กดตรงนี้ จากนั้นมันก็จะเป็นเป็นรูปแบบของเดสก์ท็อปนะครับ ที่เราทำเพราะว่ามันจะให้เราแก้ captcha นะครับ ไม่งั้นมันจะมันจะมี error นะครับ ก่อนอื่นนะครับก็นี่ครับลงทะเบียนตรงนี้นะครับ ลงทะเบียนก็ใส่ชื่อครับ ตั้งรหัสผ่านแล้วก็อีเมล แล้วก็ยืนยันรหัสผ่านนะครับ ใส่ครบก็กดตรงนี้นะครับ แล้วก็ลงทะเบียนนะครับ เข้าเว็บไซต์มานะครับ ก็เปลี่ยนให้เป็นเวอร์ชั่นมือถือนะครับ โดยติ๊กตรงนี้ออกนะครับ มันเป็นอย่างนี้เนาะสามขีดแล้วก็ติ๊กออกนะครับ อย่างนี้มันจะสะดวกนะครับ เพราะว่าเราได้แก้ captcha ตอนล็อกอินเข้ามาแล้ว อันนี้ก็เป็นหน้าแรกนะครับ มาดูสามขีดข้างบนนะครับ ตัวสมดุลนะครับ ตรงนี้เป็นหน้าการฝากแล้วก็การถอนนะครับ การฝากก็มีให้ฝากรายเดือนนะครับ ตรงนี้นะครับ ถ้าเราจะลงทุนซื้อ hash rate นะครับ ก็ได้นะครับ จะฝากเหรียญไหนก็คลิกเหรียญนั้นครับ จะฝากบิตคอยครับเลื่อนลงมาตรงนี้ก็จะเป็นบิตคอยจะฝากไลท์คอยนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นไลท์คอยนะครับ จากนั้นถ้าถ้าเราจะฝากก็กดเข้าไปนะครับ มันก็จะขึ้นกระเป๋านะครับ ให้เราฝากมาในกระเป๋านี้นะครับ Copy ตรงนี้นะครับไปไปทำการฝากเข้ากระเป๋านี้ กดเหรียญไหนก็เป็นเหรียญนั้นนะครับ มันมีให้ใส่ตรงนี้ด้วยนะ อันนี้ถ้าเราจะถอนครับ เหมือนกันครับ จะถอนเหรียญไหนนะครับ ก็กดเหรียญนั้นนะครับ สมมติว่าขุดบิตคอยอยู่นะครับ แล้วบิตคอยมี ไปขุดด็อกคอยนะครับ แล้ว ด็อกคอยมันมีปริมาณ ถอนเกินขั้นต่ำแล้วนะครับ อันนี้ดอกร้อยด็อกคอยเนาะ เราก็สามารถถอนออกได้นะครับ โดยการที่ว่าเราคลิกตัว ตัวเหรียญนะครับผม จะถอนเหรียญไหนก็ กดเหรียญนั้นนะครับ ก็ใส่จำนวนนะครับ ใส่จำนวนข้างบนแล้วก็ใส่กระเป๋าตังค์ตรงนี้นะครับ ก็กดทำการถอนครับ ก็ง่ายๆครับ สามขีดครับ มาดูการขุด การขุดก็เป็น หน้าต่างแรกที่เข้ามานะครับ อัลกอริทึมมีด้วยกันสามหัวนะครับ มีไซโปนะครับ อันนี้ไม่ฟรีนะครับ แล้วก็จะมี เอส เอช เอ นะครับ สองห้าหก อันนี้ฟรีนะครับ ร้อย ร้อยยี่สิบ กิกะเฮิรตซ์นะครับ ต่อวินาทีนะครับ ก็มีด้วยกันอยู่สี่เหรียญนะครับ จะขุด Bitcoin นะครับ ขุด Bitcoin Cash ขุด Dash แล้วก็ขุด Ton นะครับ ตอนนี้ผมเลือกขุดที่ Dash กับ Ton นะครับ ห้าสิบ ต่อ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ จะขุดสี่เหรียญก็ได้นะครับท่านผู้ชม แต่ว่าทั้งทั้งสี่เหรียญอะก็คือจะ จะได้แค่ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ e hash e t a s ก็จะเป็น อัลกอริทึมเกี่ยวกับเหรียญขุด Ethereum นะครับผม ริป อะไรวะเนี่ย ริป Ripple น่าจะใช่นะ น่าจะสัญลักษณ์ Ripple นะ ก็มีด้วยกันสองเหรียญนะครับ อันนี้ไม่ฟรีนะครับ ต้องลงทุนซื้อนะครับ ซื้อ hash rate ลืมบอกท่านผู้ชมนะครับ มาตรงไหนก็ได้นะครับ จะเป็นเครื่องคิดเลขหรือพลังขุดก็ได้ครับ หรือการขุดก็ได้นะครับ กดเข้าไปนะครับ แล้วลงมาข้างล่างนะครับ ตรงนี้ เขาจะให้สามดอลลาร์นะครับ รับฟรีตรงนี้นะครับ ก็คือ ตรงนี้ถ้าครบ เวลานะครับ เป็นศูนย์ศูนย์นะครับ ผมว่ามันน่าจะมาขุดอีกรอบนึงนะครับ มาดูเครื่องคิดเลขนะครับ เครื่องคิดเลขเราก็ใส่ใส่ไปนะครับ เราจะ ต้องการ คำนวณกำไรเท่าไหร่นะครับ อันนี้ซื้อพลังขุด ขุดฟรีครับ เห็นรีวิวเขาบอกว่าถอนได้จริงนะครับ เว็บนี้ครับ สายฟรีนะครับ ก็โอเคครับผม คลิปนี้ก็ลาท่านผู้ชมไปแล้วครับผม ไปก่อนนะครับ บ๊ายบาย จุ๊บจุ๊บ